วนกับซันต้าครับวนวนวน เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 99 คืนกันอีกเช่นเคยนะโดยวันนี้มันได้อัปเดต week 3มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันวันนี้ก็น่าจะเป็นวันสิ้นปีนะครับสำหรับใครที่ทำอะไรอยู่ก็ขอให้สมหวังตามปรารถนานะครับหรือว่าใครที่ทำอะไรสำเร็จไม่สำเร็จในปีนี้นะครับขอให้จำไว้เสมอนะครับว่าคุณโตขึ้นทุกปีนะครับขอให้ปีใหม่นี้นะเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆของทุกคนนะครับและขอให้ทุกคนมีความสุขและรอยยิ้มไปในทุกๆปีนะครับเริ่มจากวันนี้เลยนะหลังจากที่ดูคลิปผมเสร็จแล้วก็ขอให้ยิ้มเยอะๆนะครับเอามาไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเอาล่ะก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า week 3มันมีอะไรมาบ้างโอ้ยเนื้อเรื่องใหม่นะครับในที่สุดนะครับพวกเอลก็ได้สร้างโรงงานสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าทันใดนั้นนะครับก็มีเจ้าซานต้าตัวปลอมนะครับลักลอบเข้ามาข้างในนะครับและเขานะครับก็ได้ตั้งป้อมปืนปีศาจเนะเพื่อที่จะหยุดเรานะครับและให้เรานะครับไปจัดการเขานะครับเพื่อได้กล่องของขวัญนะครับมาดู cutscene กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้างนะมาเริ่มต้นมาเอ้ยโรงงานสำเร็จแล้ววะไอโรงงานที่มันโดดโลดเต้นกันเนื้อคลิปที่แล้วนั่นแหละครับนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วดูรอบๆนะครับนี่พวกเอลก็ได้อยู่อย่างภาคภูมิใจนะเอ้ยแต่ทันใดนั้นเสียงอะไรวะ เสียงอะไรข้างในเอ่ยเปิดประตูเข้าไปครับ เอ้ย ใครตั้งป้อมปืนอ่ะ ได้ยังไงนะเอ้ย ซานต้าหรือเปล่า <laughs> ไม่น่าใช่นะครับวันนี้จัดการซานต้าตัวปลอมที่อยู่ในโรงงานโอเคครับน่าจะมีแค่นั้นแหละครับเอ้ยอันนี้กล่องของขวัญเปิดก่อนนะครับอุ้ยได้ของมาเต็มเลยครับได้ gem 30นะครับได้ candy 50ได้ไฟอัปเกรดนะครับแล้วก็ Zookeeper นะครับให้ปลดล็อกมาเป็น Zookeeper นะครับตัวใหม่เอาล่ะขอมาดูใน elf shop ก่อนดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับอุ้ยตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า elf shop จะของครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มีแบบว่า skin หมา skin แมว skin หมู skin ไก่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเหมือนกันผมเอาเพชรมาแล้วกันนะเพราะว่าก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว100 candy นะครับได้10 diamond ครับก็แลกไปเลยตอนนี้ผมมี60นะครับก็น่าจะซื้ออะไรไม่ได้เอาเป็นว่าเราไปกันเลยดีกว่านะไปกับเอเลี่ยนคนดีคนเดิมของเรานะครับตอนนี้เราก็ได้เข้าด่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกเหมือนว่าเราต้องตัดไม้ก่อนนะครับโอ้ยมันไม่มีนั่นเลยไอ้ต้นไม้ Christmas อะไอ้ต้นไม้ที่มันมีไฟประดับรอบๆครับเราต้องหาไฟไปประดับต้น Christmas ด้วยนะอีเวนต์นี้เอาล่ะตอนนี้แคมป์ไฟเราก็ได้เป็นเวล2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกเหมือนว่าต้นเกมเราต้องหาแบบว่าไฟให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปปลดล็อก โรงงานนะครับงั้นฉะนั้นเราจะหาไฟแล้วกันนะต้นเกมจะเน้นหาไฟหาของไปจัดการซานต้าแล้วกันครับสร้างแผนที่ไปก่อนเลยนะครับหนึ่งอันนะครับตั้งไปเลยตอนนี้ผมเก็บไฟมา11อันแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นอันที่12ของเรานะครับนี่เรียบร้อยครบแล้วเดินสำรวจสักหน่อยแล้วกันตอนนี้แคมป์ไฟผมเป็นเวล4แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตหาของไปสู้กับซานต้าสักครู่หนึ่งแล้วกันนะเอาไว้เดี๋ยวได้ของอะไรมาแล้วเรามาอัปเดตกันแคมป์ไฟเราเป็นเวล5แล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าของยังไม่ได้เท่าที่ควรเลยครับกระสุนเราได้มาแค่8นัดเองอะยังไม่หนำใจเลยครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องใน Christmas กันดีกว่าครับเพราะว่าในนี้แจกกระสุนค่อนข้างจะเยอะครับซานตาคลอสสนับสนุนแต่กระสุนนะครับที่นี่นี่กระสุนนะครับเห็นไหมแจกกระสุนอย่างเดียวเลยในนี้สนับสนุนความรุนแรงจริงนะครับนี่เค้กว่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่4แล้วเดี๋ยวเราหาต้น Christmas แล้วเราแปะไฟเลยก็ได้นะนี่ต้นแรกนะครับนี่ต้น2นะครับต้นที่3มีตรงนี้ต้นที่4ครับต้นที่5ครับ ต้นที่6ครับ ต้นที่7ครับ ต้นที่8ต้นที่9ครับต้นที่10ครับต้นที่11ครับอีกต้นหนึ่งอยู่ไหนวะนี่ครับ12เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เปิด map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะระฆังก็สั่นอะไรเหมือนเดิมอยากรู้ว่า cutscene มันเปลี่ยนไปไหมอ่ะเสาหมุนเหมือนเดิมอย่างอื่นว่าไง cutscene เดิมไหมเหมือนจะเป็น cutscene เดิมปะเนี่ยเหมือนจะเป็นอันเดิมเลยครับนี่เราเอลก็ออกมาเหมือนเดิม <laughs> ออกมาเหมือนเดิมไม่ได้ต่างไปจากเดิมตรงไหนนะครับเรียบร้อยนะครับเมืองก็ได้กลับมามีไฟอีกครั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซน safe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้กวางก็เข้ามาไม่ได้นะครับตอนนี้นี่ครับโรงงานซานต้านะครับเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะเพราะมันต้องใช้ของด้วยข้างในอ่ะมันไม่สามารถสู้เปล่าๆได้นะครับเฮ้ยกวางมาเดิน smooth ขึ้นไหมไม่แน่ใจนะครับเหมือนเดิมนะครับแทงได้สบายบือสะดือโบ เรียบร้อยเดี้ยงนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเราซัดกบก่อนนะเผื่อมันให้หอกเรานะครับหรือว่ามันไม่ได้ให้หอกเราวะหอกอยู่ที่ท่าน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเรียบร้อยไม่มีนะครับไม่มีหอกขอเดินดูก่อนแล้วกันนะเผื่อเราได้ของโหดนะครับจะได้เอาไปต่อกรกับซานต้าตัวปลอมง่ายๆนะครับเฮ้ยกล่องแดงแต่ว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนโอ้ my god คลิปหายละคิวเลย <laughs> ตอนนี้ไอ้นี่หมดนะครับโอ้โหพลังงานหมดทีแทบตายนะครับเสียที่ฮิวไป3อันเลยครับเมื่อกี้หมาป่าวิ่งไล่เรา 3-4 ตัวจะบ้าตายเข้าโรงพยาบาลก่อนนะครับไปหายาก่อน ได้มา1อันนะครับ อุ้ยได้มา3อันเลยวะอุ้ยชุดก่อเลขใช้ได้นะก่อนมืดก่อนมืดขอก่อนขอก่อนขอเปิดกล่องแดงก่อนนี่กล่องแดงให้เป็นโอ้โหโล่นะครับเอามาทำอะไรนี่ <laughs> เอามาทำอะไรเอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถซื้อของได้หรือยังครับมันต้องใช้ของด้วยนะครับในการไปบุกอะเอ้ยตอนนี้เราซื้อของได้แล้วนะครับมันต้องใช้บันไดทำ1อันนะครับแล้วก็พลั่ว1อันนะครับแล้วก็สเก็ตน้ำแข็งเหรอใช้เหรอวะไม่แน่ใจครับลองไปก่อนแล้วกันนะเอาล่ะน่าจะพร้อมแล้วมั้ง เอาล่ะฉันมาแล้วเจอซานต้าตัวปลอมเดี๋ยวเราเอาเค้กไปด้วยนะครับกันเหนียวเหมือนจะมีเค้กอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาเค้กเข้าไปด้วยนะครับกันเหนียว <laughs> เผื่อไม่มียาไม่มีข้าวกินนะครับทำมาแล้วครับ2ก้อนครับตอนนี้น่าจะพอมั้งลองดูแล้วกันนะมาเจ้าซานต้าฉันมาจัดการนายแล้วล่ะเปิดประตูครับเอาล่ะห้องแรกยังไม่มีอะไรนะครับ มีเหมือนเป็นห้องโล่งๆนะครับตอนนี้เปิดประตูอันที่2เอ้ยมีป้อมปืนอยู่นั่นวะสามารถยิงได้ปะเอ้ยยิงได้วะโอ้ยยิงได้ก็สวยเลยดิยิงได้ก็เจออันนี้หน่อยไรเฟิลสับ รัวมากรัวมากโดนไหมน้องโดนไรเฟิลสับพี่ไปโอ้ยแต่ว่ามันถึกมากเลยว่ะเข้าไปได้ปะโอ้ย ไม่โดนไม่โดนยากยาก เฮ้ยปุ๊บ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 เอ้ยโอ้โหไม่ต้องไอ้นี่นะครับ <laughs> โถ่เอ้ยไม่ต้องยิงนี่หว่าเปลืองกระสุนฟรีเลยครับน่าจะเอากระสุนไปใช้กับซานต้านะเมื่อกี้ นี่มันให้ใช้บันไดนะครับตรงนี้ บันไดนะครับตั้งแล้วแล้วก็พร้อมกันเลยยังครับไปครับขึ้นครับ พร้อมแล้วขึ้นครับ มาแล้วข้างหลังนะครับสามารถตีได้ไหมเอ้ยใช้หอกก็ได้วะใช้หอกไปครับโอ้ยระเบิดระเบิดอัดหน้าเลยอุ้ยได้ลูกอมด้วยมีไหมเนี่ยข้างในมีอะไรข้างในเหมือนจะไม่มีนะครับมีบันไดทางลงไปนะครับสเก็ตน้ำแข็งปะนี่อุ้ยมี turret มีอันนี้อีกแล้วครับมีป้อมปืน เกือบนะครับเฉียบตูด ไปครับรีบรีบรีบนี่ไม่โดนไม่ได้แดกน้องยากยากยากระเบิดไปเฮ้ยนี่ซานต้าหรือเปล่าครับอันนี้เรายิงมันได้ปะยิงไม่ได้นะครับซานต้าอยู่นี่นะครับซานต้าตัวปลอมนะครับมันแอบอยู่แล้วมันมีพลังงานอะไรไม่รู้ครับป้องกันมันอยู่นะครับ <laughs> อะไรไม่รู้ขอขุดลงไปก่อนแล้วกันนะเจอกูแน่รอแป๊บอุ้ยรอบเดียวมันร่วงเลยโอ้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 ยมาเรามีโล่นะครับไปเลยครับ ไม่เข้าน้อง <laughs> พี่ได้โล่มาเว้ยเรียบร้อยระเบิดไปเจ้าซานต้าพร้อมหรือยังถ้าแกไม่พร้อมเนี่ยฉันมาแล้วล่ะฮึบกระโดดขึ้นมาแล้วครับนั่นครับซานต้าอยู่นั่นพร้อมหรือยังครับทุกคนไปละไปเลยซัดเลย โอ้ยโอ้ยตีไม่แรงมากนะครับ โอ้ย โอ้ย วนกับซานต้าครับวนวนวนมาดิมาดิเฮ้ยสร้างป้อมปืนนี่เหี้ย โอ้ ไม่กอดขอพักหายใจ <laughs> กี่รู้สึกยังไม่ค่อยจะไหวเลยครับเอาละมีปืนใช่ไหมใช้ปืนให้เป็นประโยชน์นะยิงได้ปะ ตรงนี้เหมือนจะยิงไม่ได้ปะเนี่ยโอ้ยิงไม่ได้ปะครับเสียใจอ่ะยิงไม่ได้ครับโกงไม่ได้นะแทงได้ปะ กระ <laughs> โดดแทงได้ปะโอ้แทงก็ไม่ได้ครับตรงนี้ต้องขึ้นไปบวกอย่างเดียวอ่ะขออนุญาตกินเค้กก่อนวางเค้กนะครับกินไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปบวกนะครับพร้อมยังแต่มันตีไม่แรงนะ เอาก่อนครับป้อมปืนป้อมปืนก่อนโอ้โอ้โอ้อืออะอืออะใช้ bandage ครับ bandage มาแล้วพี่มาต่อรอบสองครับพี่มาแทงพี่มาแทงมาดิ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 ซันเตอร์มาดิโอ้ยแม่งสร้างป้อมปืนแล้วเขี้ยโดนกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีครับ ก๊อกสองก๊อกสองมาครับโดบยาครับโดบยาสู้ไอ้น้อง มาดิมาดิมาดิจอนต้าแม่งเงี้ยเอาไปก่อนน้อง เก็บก่อนเลยนะครับอันนี้เอ้ยมึงทำงี้ทำไมวะ มึงทำงี้ทำไมวะ คือเขาก็สร้างโรงงานมาดีๆมึงทำงี้ทำไมวะ อยากรู้อ่ะ คือในหัวคิดอะไรอ่ะ <laughs> ในหัวคิดอะไรอ่ะคิดว่าจะยึดโรงงานได้ไงวะมึงคิดว่าป้อมปืนแค่นี้มันจะหยุดกูได้วะ คุยด้วยไม่มองหน้านะคุยด้วยไม่มองหน้านะคุยนั่งดีๆวันหลังรู้รุ่นด้วยใครคุมที่เนี่ยน้องก็หลังจากที่เราฆ่ามันได้นะครับเราก็ได้อันนี้มาด้วยนะเอ้ยมันจะได้ของขวัญนะครับอันนี้น่าจะได้เรื่อยๆเปล่าวะไม่รู้ครับอันนี้เปิดได้โอ้กระสุนอีกแล้วครับอันนี้ก็ได้เป็นกระสุนครับอันนี้ก็โอ้ยเชื้อเพลิงว่ะแล้วกล่องใหญ่นี้ได้อะไรครับกล่องเหลืองๆโอ้ยได้เป็น candy ครับค่อนข้างเยอะนะอุ้ยได้ค้อนด้วยว่ะโอ้ถ้าได้ตั้งแต่แรกนี่ชนะเลยเนี่ยซานต้าเนี่ย <laughs> สู้ไม่ได้หรอกนะเอาล่ะตัวนี้เหมือนนับถอยหลังอะไรด้วยครับเดี๋ยวเรารอแล้วกันนะอยากรู้ว่ามันคืออะไรจะครบแล้วครับอีก6วินะครับ5วิ4วินะครับคืออะไรวะมันจะสร้างของขวัญใช่ไหมอันนี้1วิครับมาเป็นไร มีเสียงนะครับอุ้ยแล้วก็มีกล่องของขวัญออกมาว่ามันจะสร้างกล่องของขวัญให้นะครับอันนี้ก็เปิดมาเป็นเค้กโอ้เอาล่ะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะอันนี้เปิดได้ปะเปิดได้วะ เปิดไปไหนนี่อ๋อเปิดไปห้องนี้เลยนี่หว่า โอ้โถเอ้ยเมื่อกี้มันล็อกแน่เลยเราก็ปกป้องวัน Christmas ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไอ้กวางอะไรเราก็จัดการได้แล้วไอ้เอลแม่งทำอะไรไม่ได้เลยครับไอ้ขนาดในซานต้าตัวปลอมแม่งเข้าปราสาทไปยังทำอะไรกันไม่ได้เลยครับ <laughs> โถ่เอ้ยแม่งเอลโคตรกากอะ <laughs> อ่ะน้องมาเฉลิมฉลองด้วยกันกลับตัวกลับใจซะนะน้องพี่ให้โอกาสไหนๆน้องก็เป็นคนฉลาดพี่ให้โอกาสน้องแบบว่าวิ่งเล่นในเมืองพี่นะเอาล่ะก็น่าจะหมดแล้วปะหมดอีเวนต์ week 3นะครับ เอาล่ะแล้วก็เดินทางมาจนจบปีนะครับ จบปี 2568 ครับ เอาเป็นว่าปีหน้าก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับสำหรับใครที่กำลังพยายามทำอะไรอยู่นะครับ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ดังที่พยายามนะครับ เที่ยวปีใหม่ให้สนุกครับ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเจอกันช่วงต้นปีด้วย น่าจะลงคลิปประมาณแบบวันที่ 3 วันที่ 4 แหละเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ